บ้านได้น่ะ
จักบ้านหยังข้อยก็ลืมที่อยู่ชาละวันนี่นะ ไปแล้วก็ไปนาลาวบัดนี้หมออันนั้น หมออันนั้นพาไปหมู่นี่แหละ พาไปนาบัดนี้
แต่เขาเว้าเขาพาไปเว้านำผู้สาวซื่อๆก็ว่าเสียเงินแน่เนาะโอ้ย
ไปแล้วเอาเงินให้อีนายนั่นล้านหนึ่งผู้ไปเว้าผู้สาวนั่น
ยังบ่เห็นหน้าผู้สาวซ้ำ
บ่อีนายนั่นจนว่า ป้ากันชนะเฮานี่วะอันเว้ากับผัวนั่นก็สิเมื่อนำลาวนี่วะอีนายนั่นลูกหนึง
เอาแหละ
โอ้ข่อยบ่เอาได้ตัวเองว่ะ ข่อยบ่เอาได้เจ้านั่นเอาเป็นหยังจะมาเอาข่อยขี้ร้ายบ่ได้ขี้ร้ายหัก มา ช้ำกันกับมาให้เจ้ากันอันเจ้ากับผัวเจ้าปะกันแล้วข่อยเอาเมือข่อยบ่เอาข่อยยันบาปว่ะ แล้วเราอ่ะ ยังมันช่างเว้าเด้คันเมียผัวข่อยปะเดี๋ยวข่อยสิเมื่อนำเจ้าโลดว่ะอีนายนั่นก็ดี
อื
เว้าแนวขวางเนาะ
ม
เลยก็ไปเว้าบัดนี้เว้าอยู่บ้านเมียเก่าเว้าอีนายนั่นเว้านั่นเว้าในใช้ก็บ่ได้ในใช้ก็บ่ได้แล้วข่อยไปหาน้าสาวบัดนี้น้องสาวข่อยน้องเมียเก่าน้องอีเฮงนั่น อัน ชื่อเรานั่น แต่ละมานี่เราใช้ชาวกัน ชาวกันแล้วข่อยไปถามมันถามไปถึกลูกตัวเองลูกอันอีเฮงนั่น มันก็บอกให้ผู้นั้น อันชื่อนั่นนั่นเบอร์โทรเท่านั้นเท่านี้เด้อมันว่ามันบอกอันอีนางน่ะเออมึงเป็นอีนางบ่ล่ะเอออีนางแล้วพอเฮาได้ลูกเจ้ามันว่าบ่แม่นลูกเฮาลูกผัวเก่ามันพุ่นแหละ มันยังอันนั้นอยู่แล้วบักฮุยเด้บักฮุยอยู่น้ำบ่าวมันเออก็เลยยาบ้านนี้ละมอน อันนี้แหละพาไปนั่น ไปแล้วบัดนี้ ไปใช้เฮือนนั่นพี่น้องอัน เมียตัวเองแหละชาวกันนั่นไปอยู่ชื่อเพิ่นชื่ออันเห็น300,000มื้อนั้น เขาก็ไปอบบัดนี้แล้วเอาเงินให้น้องชาวนั่นชาวแตะชาวกันนั่น ล้านหนึ่งผัวจะมาให้ว่าผัวมึงเอาเงินให้จังชั้นจังชี้จะมาเตะกันกับผัวบัดนี้ผัวเตะเมียน่ะ
ผิดกันอีก
ผิดกันอีกว่าข่อยนี่ ว่าเมียว่าข่อยนี่เป็นผัวอีเมียนั่น
อื
ผัวมึงนำมาเนี่ยจังชั้นจังชี้หรือมาให้กันว่าฉันอันนั้นก็ดีโอ้ยเขาว่าจะบัดชัด
ม
อันผัวบ่จักอันนั้นน้องสาวเฮ็ดได้ก็จังว่า อันเมีย ข่อยเอาเงินให้เมียเพิ่นนั่น ไปชื่อข้าวกินหนาให้เอาให้ล้านหนึงบัดนี้ ข่อยก็มานอนอยู่เฮือนนั่นพี่น้องเมียเก่าแล้วเฮือนอันอีเฮงนั่นเฮือนนั่นพี่น้องอีเฮงก็ อัน หลานนั่นหลานนั่นของอันนั้นแหละลูกเรานั่นลูกผู้เฒ่าในเฮือนนั่นแหละพาข่อยไปผู้ ไปบ้านนั้นตะโอ้ยพุ่น ไปบ้านนั้นบ่แม่นบ้านตะโอ้ยบ้านจักบ้านไปจัง ไปแล้วบัดนี้ ไปแล้วก็ไปเห็นผู้ชายผู้นึง อยู่เฮือน กับลูกลูกก็อายุประมาณ8 ปีนี่แหละผู้ชาย ข่อยก็ไปเชียร์เงินอยู่หันอีกก็โอ้ยจักเท่าไหร่ ไปกับผู้ชายแล้วแท้เลยข่อยหักคนชัดชื่อนะ
เจ้าก็ฟังดู
ไปชื่อของอยู่ตลาดพุ่นตลาดตะโอยพุ่น
อืม
เบิดเงินบ่น้อยนะเจ้าเนาะ
ชื่อเลย ฮะ
เบิดเงินบ่น้อยเนาะ
โอ้ย
ยังบ่ทันได้ปากนำผู้สาวก็เบิดเป็นล้านเลย
บัดนี้ผู้ชายน่ะปลูกมันต้น มันก็สิก้นแล้วเด้นี่นะกำลังเดือนมันก้นแล้วนี่ แล้วค่อยถามมันต้นเจ้าในเฮ็ดไรกันเจ้าเมื่อนำข่อยเอาปัดฮอดยามก้นแล้วมาก้นเอามันว่า มาขายแล้วก็เมื่อเฮา ก็ยาวว่า ไปแล้วก็ฆ่าแบ้ตัวหนึ่งกับหมูตัวหนึ่งไปซื้อเอาในตลาดนั่น แบ้นั่นก็ล้านหนึ่ง
อืม
หมูนั่น 700,000หรือ 800,000 นี่แหละมาก็ฆ่าในเฮือนมันนั่นแหละ ฆ่าแล้วกิน มื้อเช้ามาคือวันนี้ก็ อันอ้ายมันเมาโลดมา3 ล้านมาพี่มาบ้านข่อยพี่ มาแล้วก็ มาก็มากินกันอยู่นี่อีกแบ้ตัวหนึ่งกับหมูตัวหนึ่งอีกในเฮือนนั่น บัดนี้กินหมูกินแบ้มาแล้ว คือมื้อนี้กินน่ะมื้อเช้าเมื่อพุ่นเมื่อฮอดพุ่นแล้วมันว่าข่อยบ่หานอยู่ในเฮือนเจ้านะ ข่อยบ่อยู่ได้ว่าซั่น ก็เจ้ามาชูพี่ สิเอามันว่าข่อยสิชงอีดอกขดองนะเอาแต่5 ล้าน แล้วจ้ามันว่า5 ล้านน่ะสิชงเจ้าของ10 ล้านเด้ขดอง เว้านั่นย่าแล้วว่าเจ้าย่าข่อยก็ย่าคือกันว่า ย่าบัดนี้ย่าแล้วจังหวะ หมอนั่นน่ะ พาเขาไปเอาเมียผู้ตูนเมื่อกี้นี่นะ เข้าไปกับบ่ทันเห็นหน้าดอกอันมันก็บ่เห็นดอกหมอนั่นก็ดีแล้วมีหมู่เรื่องกันนะในบ้านกลางนั่น เข้าไป ไปเช่าในตารางเท่านั้นน่ะก็ชื่อเหล้าชื่อเพียงมากินนะหั่นแหละ มีบ่ผู้สาวบ่นั่นน่ะโอ้เอาหลานค่อยว่าซั่นน่ะเอาอีนี่ล่ะผู้เมียนี่ แมลงเขาสิพาไปว่าซั่นน่ะชื่อไก่มากินอยู่นะหั่นกลางเว้นน่ะแมลงไปเช่าอยู่เฮือนหมอนั่นอีกน้องชายเราน่ะ น้องชายพ่อเฒ่าก็แม่นผู้นั้นก็ดี ชื่อไก่อีก150,000ไก่ผู้ตัวนึงมากินข้าวกินน้ำแล้วก็ 6-7 โมงก็ออกไปเลยเมียไปนอนอยู่ทุ่งนาพุ่น ไปแล้วก็ มันว่าโอ้ยอย่างนี้เสียงรถจักรมุเจ้าเข้ามาคอยว่าคนที่มาปุ้นมาหยัง พ่อเฒ่ากับบัดนี้นะมื้อนั้นพ่อดันนี้ไปกินดอง พอจะมาตกใจมันหน่อยมันว่าบัดเอากันแล้วนั่น ไปแล้วมันก็ลุกมาลุกมาชุนั้นก็ลุกมาก็ มันน่ะนอนก็ไม่เท่า กับลูกวันนั้นลูกมันก็เอาใจอันเพตะโลนี่อยู่เทิงหัวมันหากไหวอยู่นะฮะ ถามคักเลยนะมันว่าคันเจ้าเอาข่อยนี่เจ้าสิแพงบ่ลูกข่อยนี่เอ้า แพงแม่ก็แพงลูกแล้วคันว่านั้นข่อยสิเอามันว่ามือเช่าแล้วก็เอาไปนำเอามาก็มาคอห้องคอกัน ทำมาจักหน่อยน่ะคอกันแล้วก็ แล้วเรียบร้อยแล้ว มื้อเช้ามากับ มาพี่ มื้อใหม่มันข่อยนอนอยู่หั่น3 คืนเด้ มาบ้านข่อยก็มากินอยู่พี่กินอยู่พี่แล้วกลับขึ้นไปกินอยู่พุ่นอีกบัดนี้ หัวก็ขานะหัวกระไดนั่นลงไปโลดหัวอันกินดองน่ะ กินดองแล้วก็ขึ้นมาก็เคยก็เอาน้องเช้านี่นะครับ ป้าหันแล้วก็หลานเคย หลานเช้าไปนำกันนั่นกับหมู่อีกผู้หนึงไปกินอยู่หั่น โอ้ยบ้านอันนั้นกินเหล้ากินคักกินแน่กินนะเลียรอกิน เหล้านั่นเอามาเท่าไรก็เบิดเอามาเท่าไรก็เบิด
เอามาเท่าไหร่ก็บ่พอ
บ่พอเบียร์ก็หลายลางจนแล้วค่อยเสีย เบียร์นะหั่นได้ทั้งเบียร์ทั้งเหล้าเหล้านี่แหละขนาดเบียร์เขาผู้ฮู้นะบัดสิมาแล้วบัดนี้นี่ แก๊สเบียร์ก็ยังอยู่ช่องแก๊สพอเฒ่าจมเบียร์ออกมานี่นูนเคยว่านี่ช่องแก๊สนี่
อืม
เอาแล้ว ข้อยก็ แล้วแต่เจ้าสิให้ว่าซั่นข้อยก็เอาให้อันพอเฒ่า500,000นั่นน่ะ ค่าเบียร์สองลัง พากันมาผู้พี่กับผู้แขนบัดนี้ ผู้แขนอีกได้มาเอาพี่ ผู้แขนกับเมียน่ะ ข้อยก็ฆ่า งัวตัวหนึ่งอีก มาผูกแขนกับเมียอยู่นำกันว่าเพราะว่า ใบหนังสือก็ยังอยู่หนังสือ สัญญากันกับมันนั่นว่าเมียเมื่อนั้น ค่อยเอาเงินชาวล้านน่ะ คันค่อยปะเมียนั่น ค่อยเสียชาวล้าน
บทบันทึกสัญญาน่ะบ่
ค่อยบ่ได้วุ่นวายบัดนี้ยัก นั่นแหละลางคนว่าจังซั่นสิบ่ว่าค่อยยังเยอะยังนี้หลายกว่าชาวล้านนั่นอีกยังสิไปเอาเพียง ค่อยอยากได้เมียค่อยคืนมาชื่อดอกค่อยจะเว้านั่นว่า เห็นบ่เมียอันผู้รักชาวหกนี่อีแยงนี่ อันนี้ก็ว่า10 ล้านนี่ค่อยบ่เอาหยัง หือ อีอันอยู่อัน บ้านกลางนี่ก็10 ล้านคือกันค่อยห้อยบ่ไปใกล้ครับ คือกันกับอีอันแยงนี่แหละมันอยากเป็นในกระยาหีแม่มันค่อยว่าค่อยห้อยบ่ไปใกล้มันหีแม่มันทำ วุ่นวายจัง คันว่าพื้นเข้ากินกะเอาเมื่อจะพี่มักพริกแป้งนัว ปลาแดก โอ้ยผ้าพัน ขวัญชับเอามือแต่พี่เบิดความทุกข์นั้นชำใดยังปะกันกับข่อยโอ้ยจะปะตายกับปะได้บักได้กุมหีไปเอาโลดว่ะ หีบ่แม่นแคบคำดอกข่อยเว้าจังซี่แล้วใจหัวมัน
อ่าตัวว่าได้ก็ดีสิเอาเมื่อพี่เบิดแม่นหยังกะ
ยังใจตายก็ยามัน เอาเว้าอีหลีได้ หน้าข่อยยังนับยังเบิดทุให้
ได้ยังเป็นเฮือนเป็นชั้น อยู่พุ่นนั่นได้จะเป็นบ้านเป็นเฮือนนั่นน่ะ
เอาไผกับปะเอาไผกับปะ
ผ้าพันควรชับก็บ่มี
ไปไผจะเอาตายก็เอาดอกว่ะ อันอีอันนี้ มันนั่น กันเอาพระดินจีอยู่ในวัดนั่น มันบ่ปากบ่เว้านั่นสิถึกอยู่กับเมียชุมนี้ได
อืม
สิถึกคันว่ามีปากมีคอไผบ่ผิดกันอันผัวเมียอยู่ใน โลกอันนี้นั่น โอ้ยอย่าโลด กันเอาคน ผิดทั้งอันนั้นผู้พังนั่นแหละ เพราะนั้นนี่คือ
เพราะว่าวิจารณ์ผู้หญิงโพดบ่
ว่าไปจานท่านนาผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงมันบ่แม่น
เออ ดูถูกดูแคลน
ผู้มาลงอันนี้ก็ไปถามเสาะถามจริงปัดบ่เว้าผัดว่า อันนั้นเว้าได้กว่าตู้เว้าได้กว่า
เพิ่นเห็นพ่อตู้มีอายุหลายหั้นแหละ
ถามแน่เพิ่นว่า คันเว้าแล้วบ่ถึงโหถึง อันนั้นแหละบัดนี้บัดมันผิดแล้วบัดนี้มันผู้พังนั่น อ้าวเว้าไปแล้วบ่ว่าตู้ก้อนนี่เว้าพื้นที่พื้นเชิงเพิ่นว่า
ก็ผิดแน่เนาะมันก็เว้า
มันบ่แม่น
เว้าลามกเว้าอันวิจารณ์ผู้หญิงผู้หญิงโพดบ่
เออเว้า
เออ
อัน
คนนั้นผู้ถามก็ถาม
อาจารย์ผู้หญิง
บ่แล้วบ่ยาเนาะบ่เว้าก็ให้เว้า
ผู้ให้นะ
หือ
มันผิดแล้วบัดนี้
จนได้ฉายาแปดดอกเฮ้ย
ผิดด้วยชัง
เออเลยใส่หญ้าเด้อไอ้ตีบาท
ผิดด้วยอันเว้าสังคมเนาะ เว้าบ่ถูกในระบบ อันนั้นเถอะนะโย คืนนึงกันเอาใหม่นี่ก็คือเว้าแล้วได้ฮอด7เทื่อ8เทื่อพุ่นแล้วของแนวว่า อันมันบ่ได้เคยพบหน้ากันข้อยก็เว้าได้นี้เนาะ
เว้าแต่ยังหนุ่มยังน้อยมันก็ได้แล้วเนาะสร้างเว้า
แล้วผิดแล้วบัดนี้ โอ้ย จักสิว่าแนวใดผู้ถามมันได้จักเทื่อเพิ่นว่า
เขาก็ตาม
อันนั้นแหละเขาจังเมื่อเจ้าบ่เฮ็ดเขาเอาเลยเด้อบัดนี้ ผู้ลางคน ก็เฮาเว้าแล้วได้7เทื่อได้เทื่อ7ดอก8ดอกเนาะ ผู้หมู่บ่โทรมาบ่เฮ้ย อันถามเมียดอกอันนี้บ่อัน เราเฮ็ดเจ้าได้จักเทื่อบ่ถามก็ตัวเมียนี่ ผู้นี้จนว่าบ่หารว่าเมียเก่าน่ะก็คือกันได เมียเก่าน่ะก็จนว่าค่อย
อืม
ของอันเราเทิงเนาะว่าบ่เราะเปาะแปะใส่กันเนาะ เอาแล้วค่อยว่ามันอย่าเว้าแล้วบัดนี้ เขาเว้าหยังค่อยว่าเอ้าเขาถามค่อยว่า เจ้าเฮ็ดคืนหนึ่งจักเทื่อ ว่าชี้นะผู้นั้นเว้านะ เอ้าเจ้าก็ทางเว้าไปผู้นั้นผู้นี้แล้วว่า มาโทรศัพท์มาข้อยก็ถามข้อยใส่คืนแล้วบัดนี้โตจะฮู้จักบ่ว่าเต็งอันเฮ็ดเมียเต็งเท่านั้นเทื่อตัวนี้เทื่อนั้น เว้าแน่มันว่า เอาเมียโตบ่หรือลูกโตน่ะมานอนนำเต็งเนี่ยมื้อเช้ามาแล้วยังถามนะ ข้อยเลยว่าชี้แหละผิดแล้วบัดนี้ให้ว่าเฮาในเฮ็ดเมียบ่อันนี้ประตูมาถามมันเฮานั่นเฮ็ดเมียเฮานั่นเท่านั้นเทื่อเท่านี้เทื่อบ่ผิดบ่ซั่น ก็ถามแนวอื่นกว่าก็จะถามกันเนาะ คันว่าหมู่คู่ก็นี่เป็นไดเฮ้ยไปอยู่น้ำตู้ก้อนเดี๋ยวนี้นั่น พออยู่พอกินบ่เป็นไดเล่าให้เล่า นั่นเจ้าบ่ก็คืออยู่นี่เพิ่นว่าเฮ็ดจักเทื่อเพิ่นว่าบัดเฮาเว้าคือบัดให้
พออยู่อยู่บ่บ่ได้คิดจะมาบ้านมาเฮือนบ่จังซั่นจังซี่ก็ถามไปเด้อเนาะ
บ่ขึ้นฮอดบ้านคนเฮือนบ่คือเจ้าถามมันอันนี้นั่น บ่ขึ้นฮอดบ่นั่น
อันนี้มาถามไปทางอื่นพู้
อันนี้พัด เฮ็ดจักเทื่อคืนนี่อ้าวบัดเฮาตอบคืนบัดให้แล้วบัดนี้ คันว่าใจนั่นนั่นบ่ต้องให้โอ้มึงจะเฮ็ด กับเมียกูกันจะให้กูจักบ่เที่ยวจังซี่ก็ยังคืออยู่กูบ่เฮ็ดแล้วกูจะถามซื่อๆมึงจังซี่ก็ใครอยู่นี่บัดให้เลยเด้ตึงๆตึงมึงเด้อจังซั่นจังซี่ใส่ข่อยได้ โอ้บ่มึงก็มึงดอก
เป็นจังได๋อันว่าเสี่ยวอยู่เซกองน่ะติดต่อได้แล้วบ่ อันผู้ว่า โทรศัพท์แบตเบิดมันตัดไปว่าวางสายว่าหยังใช่นะ
บ่ มันก็บ่ได้โทรมาข่อยก็บ่ได้โทรไปทีนี้
อืม
อย่ากันบ่ได้โทรหากัน มันก็บ่โทรมาเฮาก็บ่โทรไปหา
ให้กันดีบ่เนาะ
จักแลเจ้าหมู่ให้นี่ก็จ้าหมู่แล้วหมู่ให้ก็ให้แล้วของแนวว่าโทรศัพท์มันเบิดแบตหมู่โทรมาแล้วมันตัดนะ
เครียดอะดีบ่
ให้ก็ให้พี่บ้าอันแดบ
ตัดแล้ว มึงน่ะ
ถามเนี่ยบ่ถามเนาะผู้ใดสิไปบอกเจ้าคันบอกเขาก็ว่าบ้าเท่านั้นติแม่นบ่ล่ะ
ถามเอาเมีย ถามเมียนี่โลดนี่บ่แม่นข่อยเว้าเองข่อยได
เนาะ
โอ้
เราเฮ็ดจักเทื่อคืนหนึ่งว่า
ถามในอื่นยังว่าถามยังใครได้เว้า
คันถามแนวอื่น อยู่ดีมีแฮงบ่เป็นจังไดอยู่นำกัน
แล้วคอยว่ามันถามหยังหมอนั่นเอาถามว่า
สิ
เจ้านั่นเฮ็ดคอยนั่นจักเทื่อคืนหนึ่งว่าชนะนี่ครับบ่แม่นคอยเว้าหาว่าผู้เดียวคอยนี่
ข่อยก็ยังอยากหายคือกันนะข่อยโทรเว้าแบบนั้น
เนาะ
เมียคอยนี่เป็นผู้เว้าผู้บอกคอย
ก็ว่าสร้างว่า
ถามในอื่นเป็นจัง
หมอ
สร้าง
ได้พอ
นี่ถามยังบ่ถาม
ถามว่า
อยู่พอกินอยู่บ่นั่นก็ใครได้เว้า
บัดแล้วให้ได้ มึงเด้อกูสิไปลัดหันลัดนี่เว้าอันไหน
เอาแล้ว
ปะโท สิราคาอีหลีบ่ว่าหมอนี่ก็ดี
มาสั่งว่าแท้
มันช่างเว้าแท้เด้อเว้าอีหลีได้นี่
สร้างถามข่อยว่าถามคือโรคจิตนี่ได้ข่อยก็ว่าสิแล้วโดด
อันนั้นมันนี่มันเขียนอันนั้นส่งข้อความเข้ามานี่
แม่นผู้ใดถามแนวนั้นข่อยห่วยเป็นไผ
อืม
บ่แม่นว่าน้อยๆได้หมอนี่นะ
ข่อยก็บ่ได้อันนี้ได้ข่อย
คอยจะว่าโอ้ยคนหักแพงกันจะไปเว้าแนวนี้หมอนี่วะ
ก็แม่นความเราได้ละตอบจังซั่นก็ได้
ว่ามึงนั่นพี่ลึกกันจังชั้นจังที่กูโทรหา มอดโทรศัพท์ต่อหน้ากูอ้าวโทรศัพท์อันนี้รับน้ำบ่ทันนะมอดปรับโลด แบตมันเชื่อมเลยนั่น
โอ้ แบตมันเสื่อมมันเบิดแบตมันตัดปุดไปเลย
จนคนได้ไปชื่อใหม่แบตนี่จังได้ใจ เดี๋ยวนี้ก็ตกน้ำแล้วก็แล้วนี่
อืม
ซั่นนะ
บ่แม่นเราหับเป็นเพื่อนเราโทรมาแล้วไปยัก
แม่น
จักแล้ว
อันมณีวันน่ะ
ฮับติ
อันมณีวันหลี
เออฮับดู
ฮัลโหล ฮะไหน
ได้เป็นเพื่อนทางเฟซแหละเนาะบัดนี้ซ้ำสิคุยบัดนี้ฮะ
เห็นบ่เห็นบ่เฮานี่บัดนี้ เห็นกันแล้วบ่บัดนี้น่ะ โอ้ย อันเพิ่นบ่ให้เว้าแน่นอนเด้ออย่าเด้อบัดนี้เด้อ ทั้งงานลัดหลวงเพิ่นบ่ให้เว้าเรื่องสังคมนี่อย่าเด้อคันอยากเว้ากันหยังกะ เฮามาฮอดมาถึงกันจังเว้ากันเด้อตัวนั้นเด้อ ฉันละโทษ ฉันละกะโทษอันยินบ่ ฉันกะโทษอันโทรศัพท์มือถืออันช้าโทรมาหาเฮานั่น ตัวนี้เห็นหน้าเห็นตาหักแต่ว่าบ่ให้เว้าเรื่องสังคมเด้อ ผิดกฎ จักหน่อยเห็นบ่เฉียวเฮาให้เฮาย้อนนั่น7-8ดอกนั่นแหล้ว เอาโทรมาผัดบ่ถามเจ้าเฮาถามเมียเฮาพุ่นว่าคืนนี้คืนหนึ่งมันเฮ็ดได้จักเทื่อว่าเว้าจังซั่นน่ะนะกับเมียน่ะเมียเราบ่หานเว้าบัดนี้ พอแล้วเฮาว่าเอากระโตจักฮู้จักกัน7-8เทื่อก็เอาเมียโตหรือว่าลูกโตมานอนนำเฮามื้อเช้าจังถามว่าให้เฮาเลยได้บัดนี้จะฆ่าเฮาแหละหั่นดิเห็นแล้วบ่ อันนี้ถามแม่หญิงบ่ถามเฮานั่นถามเมียเฮาพุ่น เมียจนบ่หานเว้านำ เฮาชองเมียหมอนี่ถามกูเมียโลดบ่ว่าเมียนั่นเมียนั่นเมียผู้เฮาเมื่อน่ะก็ถามแนวนี้เมียผู้เฮามาใหม่นี่ก็ถามแนวนี้อีก ผัดเฮาเว้าผัดให้เฮาโอ้ยเฮาว่ามันบ่แม่นคนเนาะหมอนี่เนาะมันบ้าผู้หนึ่งแล้วอ่ะ ຄັນຢອກແລ້ວຢອກຜູ້ຊາຍມັນຈັ່ງຖືກ ເວົ້າກໍເວົ້າກັນ ແນວໃດມັນຊິນັ້ນ ຄືເຮົາໂທໄປຫາເจ้าນີ້ຄືກັນແຫຼະ ເຮີ້ຍ ເມຍຢູ່ໃກ້ບໍ່ດຽວນີ້ນັ້ນ ຄັນຢູ່ໃກ້ເຮົາກໍບໍ່ເວົ້າບາດນີ້ ຢ້ານມັນ ແມ່ຍິງມັນບໍ່ຄືເຮົາໃດ ໃຈເຂົາ
ຂ້ອຍໄທເໜືອ ຂ້ອຍຜູ້ຊາຍດອກ
ແຕ່ນ້ອຍເຂົາເພິ່ນວ່າມັກແຕ່ແນວນັ້ນບໍ່ ເພິ່ນວ່າ
ໄດ້ດອກເຮີ້ຍ ໄປຊ່ວຍລ້ຽງໝາເນາະ ຕິດຕາມເຈົ້າຢູ່ເດ້ນີ້
ໝາອັນເບົາແຫຼເອົາมาให้เฮ้ย
ผู้นี้ที่บ่แล ผู้นี้ที่บ่แลนี่
ບໍ່ ອັນນີ້ເບົາອັນນັ້ນ
ໂອ້ ຜູ້ໃດເອົາໄປບໍ່ໄດ້ຕິ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນລົດ ບໍ່ມີ ຂ້ອຍໄປລ້ຽງໝາ
ອັນບໍ່ຄາດອກ ເຮົາໃຊ້ກະສອບປຸຍ ໃຊ້ແກັສກໍໄດ້ ແກັສອັນນັ້ນນັ້ນ ເອົາຢາອັນເຂົາມາແຕ່ກຸງເທບຈົນຮອດບ້ານເຮົາພີ້ກໍຍັງໄດ້
ໝາຫວາ?
ເຂົາເອົາຢານອນນັ້ນເດ້ ຢາກິນ ເອົາເຂົ້າໃສ່ ອັນ ເອົາຢາໃສ່ເຂົ້າເລີຍຮະ ເກືອມັນເລີຍ ໂອ້ຍ ມັນນອນຢູ່ເບິດມື້.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເມື່ອກ່ອນໄປ
ເອົາມາໃຫ້ແດ່ ເອົາຢານອນນັ້ນ ຢາສະຫຼົບນັ້ນນະ ມັນກິນແລ້ວ ໂອ້ຍ ມາພີ້ແລ້ວກໍ ມັນກໍຄືນ ໂອ້ຍ ເຂົ້າມາແຕ່ກຸງເທບມາໃຫ້ເຮົານີ້.
ຂ້ອຍຈະໄປຫາເຈົ້າຫັ້ນ ໄປຫາເຈົ້າໄດ້ຄາຖາອັນໃດເຈົ້າເວົ້າຫັ້ນ.
ຄາຖາຫຍັງ?
ລົງທຸກ ລົງທຸກ ລົງທຸກເນາະ ຄາຖາພົ້ນທຸກຊັ້ນຫວາ.
ຄາຖາລົງທຸກນະບໍ່ ສິດທິລົງທຸກບໍ່?
ເສດຖີລົງທຸກ ເຈົ້າຫັ້ນ ລົງທຸກເຈົ້າຫັ້ນ ເຈົ້າຂຽນໃສ່ໝາກຫີນລະບໍ່ເຈົ້າ?
ຂຽນໃສ່ໝາກຫີນນັ້ນ.
ເອົາດິນຂ້ອຍຫຼາຍ ຂ້ອຍຈະໄປຫາເຈົ້າ ຂ້ອຍໄປໄດ້ບໍ່ເດີ ຂ້ອຍຮຽນຍ່າງຢູ່ນີ້.
<laughs> ຈຳນິດນ້ອຍ ຈຳນິດນ້ອຍ ຂີ້ ອັນອາຍຸ 3 ປີເນາະ 2-3 ປີແລ້ວນີ້ ຮຽນຍ່າງນີ້.
ກຳລັງນີ້ຍ່າງໃຫ້ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ ອອກມານີ້ ດຽວນີ້ຂ້ອຍຢູ່ໃນເຮືອນຢູ່.
ເອົາສາມຂາເລີຍ ເອົານັ້ນເດີ ເອົາໄມ້ໃສ່ອັນ ໃຫ້ເຂົາເຮັດໄມ້ກັງໃສ່ຂີ້ແຮ່ນັ້ນ.
ເຂົາມີ
ແລ້ວ ແຕ່ວ່າແຕ່ບໍ່ໄດ້ສັກແລ້ວ ດຽວນີ້ຂ້ອຍອອກມານອກພີ້ແລ້ວ. ນີ້
ໂອ້ ຍ່າງງາມເນາະ <laughs> ຈະຄືຊ້າງຍ່າງເອີຍ.
ຈັ່ງວ່າ
<laughs> ຍ່າງງາມວັນນີ້ ໂອ້ຍ.
ຮຽນຍ່າງຢູ່ ຂ້ອຍຍ່າງແລ້ວຂ້ອຍໄປອີ່ຫຼີ.
ເບິ່ງເດີ ອັນໄປອັນຫາຜູ້ສາວອັນເຄີຍຫຍອກກັນແລ້ວເຂົາຊຸກໃຫ້ລົ້ມ ມັນເຈັບຊ້ຳຕື່ມຊ້ຳອີກໄດ໋ເດີ.
ວ່າເມຍຂ້ອຍເອົາເງິນໃຫ້ 200,000 ໄປຫາຜູ້ສາວ ລົງລົດບໍ່ໄດ້ເຈົ້າ.
<laughs> ໂທ້ ເມຍກໍໃຈດີປານນັ້ນແທ້ເນາະ ເອົາເງິນໃຫ້ 200,000 ໃຫ້ໄປຫາຜູ້ສາວ.
ລົງລົດບໍ່ໄດ້ເຈົ້າ.
ໂອ້ ໂທ້ ໂທ້ ໂທ້.
ຂີ່ລົດຈັກໄປຊື້ເອັມຮ້ອຍໃຫ້ເຂົາກິນແລ້ວກັບບ້ານເລີຍມື້ນັ້ນ.
ຜູ້ສາວບອກຊື້ເອັມຮ້ອຍໃຫ້ນະ.
ໂອ້ຍ ຊື້ເອັມຮ້ອຍເຂົາກິນແລ້ວກໍກັບບ້ານ ບໍ່ມີຫຍັງ ເອົ້າ ຜູ້ລະຂວດແລ້ວກັບຄືນເລີຍ ຜູ້ສາວນ້ອຍ ອາຍຸ 20 ປີນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ ໂອ້ ບັດມາແລ້ວເອົາມາຕ້ອນແດ່ເດີ ຜູ້ສາວນ້ອຍເດີ ຈັກຄົນເດີ.
ໄປຕິ ໄທເໜືອເຂົາໄປສູ່ໄປໄກເຈົ້າ ໄປໄກເລີຍ ເຂົາໄປສູ່ໄປ.
ໂອ້ ໄທເໜືອນີ້ສະບາຍເນາະ ໂອ້ຍ ແຖວໄຊສົມບູນແມ່ນແຫຼະ.
ລາວສູງລາວກາງ.
ไปหาเขาโลกมีว่ามีหยังเอาไว้ให้เด้อ
นี่เด้นี่เห็นบ่นี่คนนี้ก็อยู่ชัยสมบูรณ์คือกันกับเจ้าได้นี่
ชื่อหยังนั่น
นี่ ชื่อเล่านั่น ช่างเอ้ย
โอ้ผมบ่ดง
คือเคยเห็นเลย
ฮะ
ไปลงเด็ดอะ
คือเคยเห็นแต่ปูนาได้
นี่เล่าแล้วนี่
ว่า
ไปลงสื่อ
เล่าให้ชูดเมียเรามาให้นี่นี่ได้เมียเรานี่เห็นบ่นี่เมียเรานี่
โอ้
เมียเราอยู่ชวัน นี่เมียเราเลยนี่
ว่า
ป้ากันได้4 ปีแล้วนี่
โอ้อยู่แค่ได้สมบูรณ์ดีทุกคน
เรานี่อยู่ชัยสมบูรณ์นี่ นี่ละกระตู้เรานี่
คุณนาอยู่ผู้ดีนี่คุณนาอยู่ได้เฮ้ย
เฮา จักเป็นหยังชื่อเราบ่ได้สิบอกดอกเฮาบ่ได้เบิ่งในอันนี้นั่น
ว่า
เฮาไปอัดมาวานนี่ อัด
เป็นไรอยู่ดีแห้งเด้อบัดนี้เด้อ
โชคดีโชคดีอ่ะนั่นแหละ มีงานหยังโทรมาหากัน
เจ้า
ได้คุยกันเห็นหน้าเห็นตาปานหยังบัดนี้
เห็นหน้าเห็นตากันแล้วบัดนี้
ติดต่อแต่เหิงแล้วบ่ได้เฟซบ่ได้เบอร์โทรมาแต่ทางงานเฮานี่แหละ
บ่ได้ เราก็จะแอนจากหยังอยู่
แม่นเราอยากเว้าอยากคุยอยากดิดนำหั่นแหละ
มีแนวเราอยากได้นะ
อยากถามเป็นได้นั่นนั่นนี่หั่นแหละ
เราจะมาเอาอันนั้นนำ